ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออำภานะคะ ซื้อรถฟอร์ดคันนี้ไปคันที่สี่แล้วค่ะ คือศูนย์แพร่เขาให้บริการดีมากค่ะ โดยเฉพาะผู้จัดการกล้องนะคะ ดูแลลูกค้าได้ดีมากเร่งก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วคนซื้อเกรงใจ เร่งจนได้อะค่ะ ต้องขอบคุณต้องขอบคุณผู้จัดการด้วยนะคะ ที่ดูแลครูอย่างดีค่ะ ฟอร์ดแพร่นี่แหละค่ะดีแล้ว